ชุดซ่อมคลัตช์บนนะคะ ชุดซ่อมคลัตช์บนของ Isuzu นะคะ isuzu rocky 210 แรงนะคะ เบอร์นะคะ เบอร์ไซเคิล sk-81701 นะคะ ไซส์ 7/8 ลูกสูบนะคะ วัดเส้นผ่าศูนย์กลาง อยู่ที่ 22 มิลนะคะ แล้วก็ความยาวนะคะ ยาวจากนี่มาเลยนะคะ ปลายสุดเลยนะคะ ของลูกสูบเนาะ ยาวตลอด 68 มิลค่ะ